ต่อ iPhone iPad เข้าโปรแกรม OBS ไม่ได้แก้ปัญหายังไง วันนี้ก็มีวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ต่อ iPhone หรือ iPad เข้ามาใช้ในโปรแกรม OBS ครั้งแรกนะคะ แล้วเกิดปัญหาการแจ้งเตือนซ้ำๆนะคะ ว่าสามารถเชื่อถือคอมพิวเตอร์ของเราได้หรือเปล่า หรือว่าไม่สามารถที่จะอัดหน้าจอได้ ไม่สามารถจะ share screen ได้นะคะ ลองมาดูวิธีการแก้ปัญหานี้กันค่ะ ของใครที่เวลาเราเข้ามาใช้โปรแกรม OBS แล้วเราอยากจะต่อ iPhone หรือต่อ iPad เข้าไปใน MacBook นะคะ แล้วมันเกิดการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะว่าให้เชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้หรือเปล่า ถ้ามันขึ้นครั้งเดียวเนี่ยไม่เป็นปัญหาส่วนใหญ่มันจะถามแค่ครั้งแรกที่เราทำการเสียบเครื่องนะคะ แต่ถ้าของใครขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกขึ้นบ่อยมากๆนะคะ ให้ไปทำการตั้งค่าตรงนี้นะ ให้มาตั้งค่านะคะ โดยกดเข้าไปที่ตัวรูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะคะ หรือ System Preference ถ้าไม่กดตรงนี้ก็สามารถกดที่รูป Apple ด้านมุมบนสุดทางซ้ายมือของจอได้ กดเข้าไปใน System Preference แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากัน สิ่งที่ต้องเข้าไปดูนะคะก็คือตรง Security and Privacy นะคะ ต้องเข้าไปดูว่าอนุญาตให้เราเข้าถึงข้อมูลอะไรในเครื่องของเราได้บ้างนะคะ ก็ค่อยๆไล่ดู เวลาที่เราจะใช้ OBS นะคะ สิ่งที่เราต้องการให้มันสามารถใช้ได้เนี่ยก็จะมีกล้องกับเสียงซึ่งเป็นไมโครโฟนใช่ไหมคะ ต้องมาดูก่อนว่า Camera เนี่ยตัว OBS เนี่ยมันติ๊กถูกหรือเปล่า เขาอนุญาตให้ OBS เข้าถึงตัว Camera แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าติ๊กถูกไว้แล้วก็โอเค อีกอย่างหนึ่งคือไมโครโฟน OBS ต้องติ๊กถูกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้มาดูอันนี้สำคัญ Screen Recording ใน Screen Recording นะคะ ครั้งแรกที่ก็ลง OBS เนี่ย ตรงนี้มันไม่ได้ติ๊กถูกมานะคะ เวลาที่เราจะ share screen หรือว่าเราจะเสียบมือถือแล้วมีปัญหาที่มันแจ้งเตือนบ่อยๆอะค่ะ ให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วมาติ๊กถูกใน Screen Recording ตรงนี้นะคะ ให้ OBS เนี่ยได้รับการอนุญาตให้ใช้ตรงนี้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดออก ครั้งแรกที่ก็เข้ามาใช้ OBS ก็ติดปัญหาตรงนี้เหมือนกัน แต่พอเข้ามาตั้งค่าในนี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานโปรแกรม OBS ได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆนี้ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ